Rush B นะ Rush B
โอ้โหลูกโม่ยังไม่ได้
ไปบี
ไปบีใช่ไหมไปบีใช่ไหม
เอาปืนนี้ก่อนก็ได้
ไปไป
ไป B ไป
วันนี้
โอ้
ไป
อยู่กับขี้เมาเกมมิ่งกูดื่มมาก่อน
มี วันนี้วัน
ขี้เมาเกมไหม
เล่นนะเนี่ย
นี้มี
ขี้เมาเกมมิ่งก็มา
เช็ค tunnel ด้วยเช็ค tunnel
โอ้ยโอ้ย
มีมีมี
นี่หว่า
อุ้ย
ไม่ใช่ไอ้ไอ้แขก
โอ้ย
โอ้ยโอ้ย
อยู่ไหนอยู่ไหน
โอ้ย
เอ้ยเอ้ยโทษโทษโทษ
บีอยู่บีหมดเลย
เฮ้ยโทษโทษเอายิงเพื่อน เวน
ยิงกันเอง
ไอ้ยิงกู
ยิงไหนนะ
โอ้ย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 
ไหนมันอ่ะไหนมันอ่ะอีกตัวหนึ่งไอ้สองตัว
โอ้เนี่ย
ลงไปแล้ว
อีกสองตัวเลยสองตัวเลย
เยอะเยอะ
ลองแฟด
เออ
เอื้อ
แพ้
อ้าว
วันวีวันวันวีวัน
เวนเนื้อ
หรือเปล่า
เอ้ยอื
นั่น
ม
กูสัตว์คิวสี่ตัวพวกมึง
Green guys
มาแล้วพี่เก้าสิบโอ้โหเอาเลยจ้ะ
ถ้าถ้ายิงขวามันจะไม่แม่นเว้ยต้องยิงซ้ายต้องแบบต้องชาร์จตุ้มชาร์จตุ้ม
เป็นเอียงซ้ายเหรอวะ
อันนี้ไปไหน
ไปไหน เอ บี ไ ม่พูดหรอครับ
A A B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 
ไปบีไปบี
A A โดนกดอ้าว
ไปบีหมดแล้ว
ทิ้งกูอีกคนเดียว อีเลว
ลองด้วย
อุ้ย
อืม
จะรอดไหมเนี่ย
นี่ไงหัวแตก
เยี่ยม ไอ้เหี้ยคนจีนแม่งมึงว้าไปสัตว์
อุ้ยเออ
คงจริง
มันโกงปะวะ
ไม่ต้องเข้าใจว่าเน็ต
เดอะแฟลต
เน็ตบ้านเขาบอกว่าโดน
อุ้ย
เอ้า
เฮ้ยเมื่อกี้กูโดนแฟลตกูกระตุกไอ้สัตว์ค้างเลยเมื่อกี้
เออ
ถามคนจีนดูมึงมี
ทำไมวะ
Facebook ป่ะ <laughs> เอลอง
เอลองได้ป่ะ
เออเดี๋ยวแล้วก็ไป A short กับเราสองคนคนหนึ่งคนหนึ่งคนหนึ่งไม่ใช่สองคนคนหนึ่ง
ลองมี
บลูเอ้ย
ดักอยู่
ลอง
ลองมีดักอยู่
ลองมีใช่ไหม
อ่า ไป short ไป short ดูประตูด้วยประตูกลาง
short มีหนึ่งตัวตายแล้วกู
เอ้ยทำไมมัน ping แปลกๆวะ
ping มันตั้งร้อยเก้าสิบแต่ว่ามันเก็บมันเก็บ
ใครเก็บปืนไปอะ
ระวังข้างหลังระวังข้างหลังด้วย
ไปสี่
อุ้ยข้างหลังก็มาข้างบนก็มี
พีเก้าสิบใจเย็นลูกค่อยๆเหาะ <laughs> ลูกกระสุนเหนือหัวหมดเลย
เออกูโดนละ
เฮ้ยมามา short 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 short
บอมอยู่ไหน
โอ้
Where is the bomb Where is เอากูถือบอม
เอ้าเชี่ย
จี จี
เอาเลย วางมาแล้ว
ระวัง
Thank you
เบอร์เนี้ยยิงดีๆ
โอ้ยอยู่ล่างอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง อยู่ข้างล่างกำลังขึ้นมา
เอ
นั่นแหละ
จี จี
อ
ตรตรตร
ไปลองถ้าเอลองเจอก็ย้าย
ไอ้รอ
ได้ได้
เคลียร์ไป
โอ้กูโดนระเบิดเต็มๆเลยกูโดนระเบิดเต็มๆเลย
โอ้ยเคลียร์อู้
วิ่งมาวิ่งมาวิ่งมา
ระเบิดแสงเหรอ โอ้ยโล่งโล่งใครถือบอมวะ อ้าวอาร์มถือบอมโอเคโอเค
ถือเอง
ถ้าถ้ามันหนักก็วางนะ เอ้ยระวัง A short A short
โอ้ยหนักหน้าประตู
ดูข้างล่างดูข้างล่างด้วย
มิด
โอ้ด
ดูข้างล่างด้วยดูข้างล่างด้วย
ี ได้ได้ได้
ทำไมต้องดู
ดูอยู่ดูอยู่
ต้องไหนกูล่างอะมีล่างมี
ชน ข้างบนเฝ้าอยู่
เอ้ย
ระวังสไนด้วย
ประตู
เฮ้ย
ล่างมี
ประตู
มันมัน
สไนล่างมีสไน
ประตูกลาง
ไม่มันวิ่งมาว้ามาไอ้เหี้ยจีนสัตว์เอ้ย
ไอ้พวกจีนเตียเอ้ย
อย่าโดนกูไอ้สัตว์ โดนกู
ไม่เตียแล้วจีนจีนทอแล้วจีนไม่เตียแล้ว
โดนกู ไปเอเลย
โอ้โหกูโดนกูโดนอุ้ยอุ้ย A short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 
เอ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 ลองเอลองเอลองตัวหนึ่ง
เอเราก็มาด้วยเหรอ
A long ก็มา A short ก็มาเอ้ยวิ่งวิ่งวิ่ง
เอลองตัวหนึ่ง หนีสิวิ่งดิวิ่งดิวิ่ง
เอ้ย
เซฟ
โอ้โห
save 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 เอ้ยไม่ทัน
ตายหาหมดกู
ระเบิดยกแก๊ง
อืม
แล้วอย่างน้อยเราก็ชนะเว้ย
ไม่มีใครเตือนกูเลย
อัลลอฮ์อักบาร์
บอกไปที่เราใครจะเอา
ไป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 
มา
ไหม
เอามา
เอาไป
อ้าวได้กูเฉยเลย
เอาโยนมา
อ้าว มันจะโยอีกนานไหมเนี่ย เฮ้ย
ถอยถอยถอย
ไป
ไป short เอ้ยมีควัน
เอเอลองมีใช่ไหม
สี่ตัว
มี smoke มี smoke มี
โอเคย้ายไปช็อต
ไม่โมกเราเราเราโมกเอง
smoke โอ้ smoke เองเหรออร่อยไหม
เออเราโมกเอง
มองเลยมองเลยไม่มีใครเห็น
โมกที่หน้าเลยทีเดียว
เออเข้าเข้าปากเต็มเลยเนี่ย
โอ้ย
จะวางแล้วเฝ้าเฝ้า
ได้ได้ได้
เร็ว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 ทางนี้ดู A short นะใครก็ได้ดู A long แทนที
ได้ได้
โอเคเฝ้า
ทนายทนายดูเอลองไป
ดู
เอ้า
โอ้
ดู short ดู
อะไรวะ
โหแม่นชิบหาย
short
เฮ้ยคนหนึ่งดูข้างล่างดิคนหนึ่งดูซี
เฮ้ย ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา
ที
โอ้โหกลางอากาศ thank you
คนหนึ่งดูซี ที
มันวิ่งหรือมันโดดวะเมื่อกี้หูมาไป
มัน warp มัน warp ใส่
ทำไมเราไม่วาร์ปวะ
จีจี
ไปเชี่ยเอา
นะ
วิ่งไปไม่บอกเลย
แกน warp กำลังเสียรอแป๊บกรุณารอสักครู่
อ้าว
อ่ากูที่เดินวนเลย
ชักลูกกระสุนก่อน เออ
เฮ้ย
save ไหม save ไหม save ไหม
save ดิ
save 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 ไปดิเร็วๆ
save save ไปแล้ว
อยู่ short อยู่ short หนึ่งตัว
เออ อุ้ยอ้ว
A long ด้วยอ้าวตายห่าหมด
อ้าวไอ้เหี้ยโดนระเบิดไอ้สัตว์
<laughs> ไป A short
ได้
ถ้าเกิดไม่ไหวก็ไป
เยี่ยม
A long ถ้าเกิดไม่ไป A long ก็ไป B
อืม
ปิงมันเท่าไหร่วะ
สวัสดี
ดูไอลองดูไอลอง เขาใครเข้าไปดูอ่ะกูดูดูเองไอ้สัตว์เออ
แล้วจะสั่งกูทำไมอ่า
โอ้
โอ้ยโอ้ย
ยระวังระวังระวัง
โอ้ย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 
ระวังระวังระวัง op สองตัว
ดิฉันนะ
op สองตัว op สองตัว snipe op สองตัว อามระวัง mid
A short A short
ระวังขวา โอ้โหเคลูกกระสุนหลบหมดเลย
ตายยังไม่ยังไม่ตาย ยังไม่ตายยังไม่ตาย ยิงกราดไปก่อน ดี
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเหลือสองตัว
เยี่ยม หนักไหมอาร์มวางเลย
ลืมสัตว์ ดูลองด้วยเดี๋ยวแม่งสอยหัว โอเคหามุมหามุมหามุม
เออโอเคดู short อยู่ ดู short อยู่ดู short อยู่
ปาระเบิดมาตุ้ม
อุ้ย
โอ้
โอ้ยอ้าวชิบ
อุ้ย
อยู่ไหน
หายแล้ว
ลอง
อย่าไปยุ่งกับ A long
ลองอ่ะ
ลองลอง
อย่าอย่าอย่าไปยุ่งกับ
ลองสอง
A long อย่าไปยุ่งกับ
ลองสองออฟสองตัวเลย
A long
จะออฟสองจิตใจทำ
ลองสอง
จีจี
ด้วยอะไร
อุ้ยด
อีกตั
ี
เก่ง
วหนึ่งอีกตัวกำลังย่องมา
ย่องมาสิมึงย่องมาสิ
มาแล้ว
ด
อ้าวี สวย
อื
ไหน
โชว์เหนือไอ้สัตว์โชว์เหนือกูเอง
ม วู้
เราจะขึ้นแรงไปด้วยกัน
อ่า เอ้ยหนักว่ะใครจะเอาไหมระเบิดอะ
อะไร
นักอะไร
What the fuck cosplay
<laughs> เอ้ยใครจะเอาใครจะเอาระเบิดอ่ะ
อะไรวะ
อะไรคอสเพลย์คืออะไรอ่ะ
เอา
กูเอง
อะไรอ่ะ
มีอยู่สองคนอ่ะ
อ้าว
อ๋อ
เอากูถือเองก็ได้วะ
อะแทรป
แทบ
Do you like trap ถามดูดิ Do you like trap
อ่าระเบิดอยู่ไหนอยู่ที่ใคร
อยู่ที่กู เอาไหม
เออมา
อ้าว
วัดองค์อ่ะวัดวอมกลางแล้วไง
มึงโยนผิด
อ้าวขอโทษโอ้ยนั่นไงมัวแต่โยน
มันแต่โยนระเบิดให้
ไปบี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 ไม่ทันละ
โอ้โหมีหมดเลยเฮ้ย
ผิดแผนมาเยอะแล้วเราไปบีโอเคนะ
บี
อือฮึ
ไป A short
อามา
ปุ๊บลูกเดียวเลยอ่ะ
อามามาเอาระเบิดมาไม่พลาดแล้ว
เฮ้ย
เอาเฮ้ยวิ่งมาสิ
มา
ไปบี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 แฟดแฟดแบงแฟดแบง
ไป
แต่ปาแล้วนะ
โอ้โหอย่าเพิ่งปาใช่นะ
Brighter อะไรนะ Brighter than my future
อ๋อบีโล่งไหม
ดูดู window ดูหน้าตาดู
เราเราเราเฝ้าเราเฝ้าอันนี้อยู่
window ดู door ดู window ดู
โอเค
door เข้ามา
วินดอ
B เร็วๆ
วินดอวินดออุ้ยควันอุ้ยระเบิดอ้ายระเบิดแสงเอ้ยเออ
ช่างมันช่างมัน
ไปไหนไปไหน
เลดเอ็มไฟ
แล้ว
ไปบีแล้วเหรอ
คืออย่าไปว่าเขาเลยเราว่าดูรูปโปรไฟล์แต่ละคนซะก่อนดิ
เออจริง
มันมีคิมจองอึนด้วย
<laughs> ชื่อกูก็บอกโกฟอเฮนไต
คิมจองอึน
B มีไหม
โอ้
บีมี
B มี
บีมี
เป้า B หนึ่งคน
เราดู tunnel
สองคน
เราดู tunnel
สะสองคนสองคนสองคน
แฟดไหมแฟดไหม
โยกไปเอโยกไปเอโยกไปเอ
คนหนึ่งเฝ้าคนหนึ่งเฝ้าตรง tunnel B อีกคนหนึ่งอีกสามอีกที่เหลือ
เรา tunnel B กำลังไปอยู่
ย้ายอีกที่เหลือย้าย
โอ้ยระเบิด โอ้โหเอื้อ
อยู่ไหนอะ
มันรู้
ข้าขอเสียสละ
อยู่ไหนอะ ไปไปหลังหลังหลังไปไปตรง tunnel อะ tunnel tunnel มีมีมีหนึ่งคนมีหนึ่งคนมันเฝ้า bomb ไว้ มาแล้วมาแล้วมาหลังแล้วมาหลังแล้วมาหลัง
เฮ้ยได้ยินเสียง
ข้างหลังอ่ะข้างหลังจริงๆ
มาแล้ว
นี่นี่วิ่งผ่านหน้าไปเมื่อกี้
ไม่มันไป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 ข้างข้างนอกมันไปข้างนอกเออแล้วก็ไปซ้าย
ได้ยินไม่ชัด
แล้วมันก็ไปซ้ายเห็นไหม
ยะ
บอกแล้ว
เอื้อ เกกัน
เยี่ยมมันทางไหนวะ
เอ่อ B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 
บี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 
ไป B
เดินนะเดินนะ
ใครมีใครมีแฟลชยัดไปก่อน
เดินนะ กูมี
งั้นทางนี้ยัดละ หลบเลยจะยัดแฟต
ไปเลยไปแฟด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 ยัดอีกเออกูยัดอีกอ่ะกูยัดอีกอ่ะกูยัดได้อีก
อ่ะ ลูกสองอ่ะลูกสามอ่ะไปดิ
อ้าวลูกสาวเอา smoke ด้วยเอาเร็วเร็วเร็ว
โชว์แล้ว
เอาด้วยเอาด้วยเอาด้วย
เอาเร็ว โอ้ยแฟด
โอ้ย ถอยก่อนถอยก่อนอ่า
เชื่อไหมว่าเมื่อกี้ยัดไปไม่สนใจคนที่วิ่งเข้าไปเลยอะ
โอ้โห
ก็ยังงงอยู่ปาไปแต่ไม่วิ่งเข้าไปเอาคืออะไร
ข้างหลัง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 ใช่ป่าวะ เออเออแน่หลอกหลอกกันได้อย่าอีกตัวหนึ่ง
ไหนอยู่ไหน
ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
เนล tunnel
tunnel tunnel เออ
กูมาแล้วกูมาแล้ว
ไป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 ทางเลยไปดักเลย
ไม่
เออ ดี
เดี๋ยว
ไป B อีก
รู้สึก
โบสลับ
ทีหนึ่ง
ทีมทีมแปลกๆชอบให้ดุดัน
ไปไป B ไป
เดี๋ยวโบสลับทีมแม่งมันจะมันจะพังงาดบ้าง
B ไป B ไป B
ไป
ทีมบ้าง
บี
B
บีเหรออ่า
เดี๋ยวแป๊บนึงนะเราขอ
เดี๋ยวลืมซื้อระเบิด
A เออ นี่ไง เห็นไหมไม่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 ไป B ไป B เราเราแค่ trick มันเฉย
กูว่าอาจจะไม่เป็นอย่างนั้นนะ เห็น
จริง
เราเห็นจากผลสำรวจมาหลายเกมแล้ว เฟลตลอดเล่นแผนนี้เอาปาไปหนึ่ง
อัดแฟลต อัดแฟลตเฮ้ยโอ้ย
เอาปาไปดิครับ
อัดแฟลต
ๆอย่า <laughs> ตายแล้ว
โอ้ยแสบตา
อัดโอ้
แสบตา อุ้ย
ปลามาไม่สน
โอ้โห
เรา smoke เอง
มันไม่สนใจใครเลย smoke เองไปโอ้ยข้างหลังอู้ tunnel tunnel หนึ่งเอื้อ
ฮาเลเบลฮาเลเบลระวัง ยู บี ยู บี ยู บี
บี บีบี
มันยู
บี
บี นั่นไงมัน
บีหนึ่งคนบีหนึ่งคน บีหนึ่งคนตัว tunnel
นั่นแหละนั่นแหละยิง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 เ
นั่นเลยยิงยิงยิงเออ
นั่นแหละ
ออ
เอางี้เอางี้ไปไป
อาร์ม
A แล้วก็ไปยิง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 แล้วก็กลับไป B
ไอ้เหี้ยมันน่าจะมีหน้ากากกันแฟดไอ้สัตว์
อาร์มอาร์มอาร์มเอาระเบิด
ไป A แล้วก็
กูจะอัดแต่แฟลตรัว
อ่ะ
อ่าที่เอาเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
เอนะ
เฮ้ยเฮ้ยพิมพ์ A พิมพ์ A แล้วไป
ไป A แล้วก็แล้วก็แล้วก็ย้ายไป
A
B เออ
ไม่ไม่พิมพ์ A แล้วไป A เลย
move move
A ไหม
move
move move
ล่ะมึง
move move move
ไปเลยไปเลยไปเลยไม่มีสองแล้วไม่มี
ไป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 
โอ้ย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 แสงแสงครับ
โอ้ย
โอ้ย
flash
โอ้ยโอ้ย
ฮาริเบล
flash flash โอ้ย flash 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 flash
เฮ้ยมันก๊อปเราไม่รู้ว่ะ
ไอ้ flash
เออ
โอ้ย flash flash
ข้างบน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 
where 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 where
สองคน
อยู่ไหน
สองสี่โอเค
อู้
หกแปด
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อยู่ไหน
ช็อตช็อตช็อต ช็อต
short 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 short
ๆเอ้าโหแม่งเอ้ยเก็บกล่อง ช็อตสองเลย
เออ เข้า
ช็อต
ตาย
นิ่ง
ช็อตช็อตนี่ไงกูเอง
เออ
อ้าวนึกว่ากู
ไปทุกคนทุกคนตาหน้าซื้อ decoy นะ
นะ เออ decoy แล้วก็ปาไปไหนปาไปไหนปาไป
มีคอย
ปาไปปาไปเอ้ยปาไป
ไหนปาไปไหน
B วิ่งกับ A
โอเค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 ไม่ไม่เราก็คือเราไปก่อนไปไปเจอมันก่อนแล้วก็ปา decoy แม่งให้หมดเลย
ทุกคนปา decoy
ได
ก็เราจะทำอย่างนั้นอยู่แล้วอ่า
้
decoy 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 มา decoy
ปาไปไหน
ปาไป B
ไปปาไป B ปาไป B
เข้าไปปาเข้าไปใน B อ่ะปา
ปาเข้าไปใน B อ่ะเออ
ไปละ
ปาอย่างนั้นอะเออ ปาไป
ปาแฟลตรัวๆว่าไง
ไปเร็วไปเร็ว
มึงปาปาเลยปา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 
ป่ะ
ถอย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 
ปา โคตรโกเลย
รีคอยเหี้ยกูซื้อกูปาผิด
เอ อ
I'm sorry จักรจี้หัวใจ
งอไปบีกันหมดใช่ไหมพวกนั้น ถ้าทางจะ
เดี๋ยวเราดู
ไม่
ใช่
mid ให้เราดู mid ให้ ตัวหนึ่งตัวหนึ่งมา mid ตัวหนึ่งมา mid
วางเลย
A short สักตัว
โอ้ <laughs> mid ไปเอ่อ A short ตัวหนึ่ง
โอเค
โอเค
แล้วก็มี mid ล่างตัวหนึ่ง
รับแซบ
ลองกระโดดไปฮาริเบลกระโดดไปที่หนึ่งกระโดดที่หนึ่ง
อู้ อุ้ย A long A long ตัวหนึ่ง
เฮ้ยเอลอง
A long ตัวหนึ่ง
ไม่ใช่เหมือนกระโดดไป A short
A long A long มาตัวหนึ่ง A short ก็มา
ระวังหลังระวังหลังเออ
ดูให้ เออ
เย็ด
อันนี้ซื้ออะไรอีกอะ decoy ไหม
เอ
decoy
แฟด
่อ
ปาไปดี
decoy
decoy ปา
ไม่ไม่เอา
mid
สูตรเดิมเพิ่ม เติมคือ
smoke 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 smoke
ดีมากทุกคน
smoke smoke ให้หมดเลย smoke ให้หมดเลย
ฮะ
เฮ้ย decoy ปาไป mid
smoke ให้หมดเลย
decoy ไปไปไหน
decoy ปาไป mid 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 นี่แหละ
A B A B เร็ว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 
mid
ระเบิดกูเต็มแล้วลืม
mid นะ mid นะ
เออ mid
อ่ะเดี๋ยวเรา smoke ปาไปนี่เอง
อู้
ปาผิดใช่ไหม
ตาบอดแน่กูเล่นเสร็จเนี่ย
เฮ้ยระวัง A short มี A short มีตัวหนึ่ง
มิดเขาเรียกมิด
เฮียเล่นในเกมเลยอะ
โอ้โหหลับ
โอ้ โคตรโหดไอ้ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
ใคร ใครก็ได้เก็บในเกมได้เราที
ทุกคนทุกคนโยกไปโยกไปบีโยกไปบี
ไปบีเหรอ
โยกไปบีดีกว่าโยกไปบี
โอเค
ในเกม
ก็ไปบีดิ
ในเกมไม่ถูกกับ snipe อ่ะเฮ้ยระวังตัวหนึ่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 ง mid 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 mid
มิดเหรอ
ระวังช็อตด้วยอ้า
เออ
The fuck
เออตายแล้วเหลือกูคนเดียวแล้ว รู้สึกไม่ดี
เออฆ่าได้แหละสองตัวไม่ไม่เกินความสามารถ
โอ้โหอย่ามาคาดหวังอะไรกับเราอืม
ระวัง snipe โอ้โห
วาร์ปด้วย มีวาร์ปด้วย
เจกัน
เจ๊กัน
มีวาร์ปโชว์ด้วย
เราก็
เอาเอา
อ่า
วิ่งไปเลย
smoke ปาไปปาไปนู่นนะปาไปนู่นนะปาไปนู่นเลยปาไปนู่นปาไปข้างใน
ปาเข้าปามั่วไปเลย
เออ เออเออดีกอยอ่ะกู smoke ให้อีกอันหนึ่งอ่ะกูแถมให้
อ่า
อ่ะกูแถมแฟลชให้ด้วยเอากูแถมแฟลชให้ด้วยเอา
เข้าไปเขาโอ๊ยแฟดทำไมเข้าไปเข้าไปเข้าไป
โอ้โหย
อ่ะเร็วเร็วเร็ว
โอ้ย
เข้ามาเข้ามาเข้ามา
เข้าไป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 
อ่าอ่าอ่าเข้าไปเข้าไปโอ้ย
อยู่นี่กันหมดเลย
อ้าวตรง ไหนกัน
window window window
อยู่กันหมด
window กับ door
Window เหรอ Window เหรอ
window กับ door window กับ door
แปะ
เฮ้ยยิงมันดิ
อ้าวเฮ้ยอยู่นี่
เฮ้ย
อ้าวอยู่นี่ไม่บอก
อ้าวมันยืนกูยิงเฉยเลย เพิ่งเห็น
โอ้โห
มุกนี้ใช้ได้เว้ย
เบอร์เว้ย
อุ้ย
เล่นอย่างนี้บ่อยๆดิ เลย
มันมันเหมือนแบบโทรมากเลยอะตอนนี้
เยี่ยมมึงปลาไปปลามาตาบอด
ต้องมีคนหนึ่งซื้อ defuse kit อย่างน้อยก็คนเดียวอ่ะ
อ่ะ ซื้อละ
thank you ทีนี้ก็ปืนพกป่ะ
ไป
two one two two one two
ไป
two one two
ตัววันทูกูก็ เป็นคนที่วัน
two two four
one บีไปหนึ่งป่ะ
แล้ว
โอเค
โอ้โห
มีมี
บีกูไปบีไป
เฮ้ย
ไม่หันนะไม่หันนะเฝ้านะไม่หันนะ
เฮ้ย
ไม่
มาช่วย
มาจากไหน
หันนะ
ที่เอหน่อย
กี่ตัวกี่ตัว
โอ้โหเข้าหัว เวนเอ้
ไปช่วยไป
กี่ตัว
A ไป
ยเอสอง
A ไป A ไป A ตรงนี้ B แค่
เอลองสอง
decoy B แค่ decoy คือ decoy
บอกอยู่ไม่หันมาจะเอแล้วล่ะ
หันหัน
เอ้ยเอ้ยเอเอเอบีเอมี
ไอ้เหี้ยเฮ้ย เอเอ
เอาแล้วข้างหลัง
ไป A short ไป A short ไป A short
A short เหรอได้ได้
ไป A short ไป A short เดี๋ยวเฝ้าเดี๋ยวเฝ้าตรงดูตรง mid
อยู่ที่ A short เออโอ้โห
ไอ้เหี้ย
เออ
อืม
โอเค B B สองโอเคถูกต้องทำดีมากทำดีมาก
กระโดดอ๋อ
mid อ่ะ mid อ่ะ mid อ่ะ
ไปดู long มาตามมาตามไป
A A long
A long โอเค
เอรอ
ตัว
target
confirm
หนึ่ง
confirm A long หนึ่ง
ไปแล้ว
ไปดู short แป๊บ
เฮ้ยคนนึงเฝ้า B คนนึงเฝ้า B ไปก่อน
ได้ได้ได้
A โอ้ย ใครปาแฟดมาวะอีอีฮาริเบล
A confirm
มึงปามาทำไม
กูจะปาใส่ทั้งมัน
เดี๋ยวตัวเดียวละ
เออ หันหัน
หัน
หัน
ผมนี่วันพันเลยเฮีย
มากูฮันแล้วนะ
วันพั
บอมอยู่ไหน
น เสียงแม่ง
บอมอยู่น่าจะอยู่ที่มันแล้วล่ะ
นี่ไงบอมอยู่นี่บอมอยู่นี่โอ้ย ตาย
เออ มากูเฝ้าบีเหมือนเดิม
เราไปเอ่อกูไปนี่
สองหนึ่งสองโอเคตามนั้น
เราไปเราเป็นคนที่หนึ่งเราเป็นคนที่หนึ่ง
อุ้ย
โอ้ยสัตว์เลย
โอ้ย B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  หนึ่ง
มีไหม
B confirm B confirm
เยี่ยม
เฮ้ย tunnel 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 down
สอง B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  มาสองอะชัดเลยชัดเลย
บี บี สามตัว อยู่ในนั้นแน่ๆ อีกคนนึงอีกคนนึงอ้อมอีกทางอีกคนนึงอ้อมอีกทางอ้อมอ้อมอีกทางอ้อมอีกทางอ้อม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 ตัวเดียวตัวเดียว
โอ้มาแล้วตัวหนึ่ง ลูกศูนย์กูหมดไอ้สัสลูกศูนย์หมดเออ defuse defuse
กู้กู้ไปกู้ไป
จี จี ตานี้หวาน
เอ้ยมีระเบิดแสงก่อน
โอ้ย
อ่า
แบบนี้ก็ได้
ใครสั่งให้สอน
กู้ดีครับ กู้ดีครับ
เออ
ตกใจนึกว่าบอกว่าให้ใครกู้วะ
ทำไมมันกู้ช้าจัง
เฝ้าเฝ้าเฝ้า
เราเฝ้าอยู่
report ทุกสถานการณ์
อยู่ไหน อยู่ ไหน
A short ไม่มี long มี
มี ลองเช็คลองเฉยๆลอง
ลองมีนี่ลองมีโดนแล้วแต่มันไม่ตาย
อืม
B ก็มี
โอเค
เยี่ยมเยี่ยมโดมี่เยี่ยมมากเยี่ยมมาก
ขอบคุณมาก
เอาไปเลยสิบคะแนนเต็ม
ไป
เออเต็มเท่าไหร่เอาเต็มสิบไหม
นะสิบเต็มสิบดิมึงจะเอาสิบเต็มร้อยเหรอ
เยี่ยม
เออ บี บีเออ บี บี
B ใช่
ดีใช่ไหม
เลยมาบีเลย
ไหมโอเค B
มา บีเลย
สิบเต็มสิบ ไอ จี เอ็น confirm
confirm
ลุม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  tunnel tunnel ไป tunnel แล้วนั่นแหละ
เนี่ยดีมาก
ไม่ต้องละ
วันนี้มือขึ้นขึ้นสไน
บีเหมือนเดิม
ตึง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 
ขอโทษขอข้ามหน่อย
โอ้ mid มาแล้วเว้ย
ลองหนึ่งเห็นหนึ่งตัวเมื่อกี้
mid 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 ใครปาแฟด
โผล่มาตัวหนึ่ง
ใครปา smoke มา
short ก็มาหนึ่ง
โย่
บีมาแล้ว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 โอ้โหโอ้ยเออเอ้ยจะ reload ทำไมกู
โอเค B
บีมาบีตัวเดิมเลย
โอ้ยเอา
อยู่ไหน B อยู่ไหน B อยู่ไหน B อยู่ไหน
น่าจะ B แหละ
อ๋อไม่เราเฝ้าเลยเราเฝ้าระเบิดเลยเราเรา
B site B site
ฟาระเบิดฟาระเบิดเลยชนะแน่นอน
เฝ้าระเบิดเลย
ปาระเบิดเลยโอเคกระชับพื้นที่กระชับพื้นที่
ประกาศเคอร์ฟิวประกาศเคอร์ฟิวคว้างไปเลย
ปะปังปังปะปังปะปังปังปะปัง
ไอสัตว์มาซะเป็นเสียง Battlefield เลยเฮีย
<laughs> ทำไมเด้อ
โอเค
ตึงตึงตึง
เยสเค โดมี่ เอ็ม วี พี สัตว์
ตาสุดท้ายด้วยใช่บอกว่าชนะยังวะ
สุดท้ายสุดท้ายละ
เอ้ยสุดท้ายสุดท้ายแล้วนึกว่าหมดแล้ว
เร็วเร็ว
Come back is real
เอ่อเดี๋ยวขอเอาระเบิดไฟไปเยอะๆเลยระเบิดไฟระเบิดไฟ
เออเผาเลยนะ
flamethrower
เอาไปเผาทิ้งเลยนะ
เอา flame ไปดักทุกแม่งทุกที่เลยดักทุกที่เลยดักทุกที่เลยดัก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 เดี๋ยวเราไปดัก B ให้เดี๋ยวเราไปดัก B เดี๋ยวเราไปดัก
เอาเลยผมรับผิดชอบเอง
B
เออเฮ้ย
<laughs> เฮ้ย
อย่าอย่าอย่า
คุณคุณนะเว้ย
คุณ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 นะ
เดี๋ยวบินเดี๋ยวบิน
อือหือนี่แหละอ้าว
จะไป
โอ้ป่าอะไรกันนักหนา
อยู่ในปาร์ตี้ก็แรงกับไฟเออ
เธอสวยเซ็กซี่ก็ดังกับไฟเยอะ
Fire The fire
อยู่ไหนกันหมดวะ
ลองสามลองสาม
อ้าว A long ไปด้วยปะเดี๋ยวไปเสริม A long
อืมว่าไง
อ๋อ
ยิงไม่ตาย
คนสุดท้ายไอ้ลองเลือดเหลือห้า
เฮ้ยเน็ตเน็ตเน็ต lag เน็ต lag ไอ้
อ้าว
อ้าว
เกมพลิกว่ะ
งาม
Comeback เว้ย
เออ
กระตุกเฉยเลยอ่า จี จี
โอ้โห
อัพเลยแรงอืม
มาต้องอย่างนี้
แรงเอา
เจได้
ให้ปืนกูมั่งเออ
ได้กล่องด้วยโอ้โห
แล้วเอ้ยได้พีเก้าสิบตัวใหม่ไม่เอาอ่ะกูซื้อแล้วอ่ะ
เอ็ม วี เจ็ด
มีนูบด้วย
นี่อยากได้เลย
เฮ้ยเราถือ
Girls
Girl
เกอร์อโซ
ถือว่าโอเคนะ
มีคนเข้าใจผิด